ทุกอย่างมาเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ มีการวอลเกิดขึ้นนะครับ อีกครั้งหนึ่งแถวบ้านผมนะครับ ผมจึงตัดสินใจที่จะเข้าร่วมในสงครามครั้งนี้นะครับผม แต่มันก็เป็นความคิดที่ผิดพลาดนะฮะ และผลที่ตามมานั้นมันมากมายเหลือเกิน
Now you get the boom boom. Now you get now you get the boom boom.
ผมกำลัง ผมสร้างเรื่องแล้วคนดู โอ้โอ้ เอ็มสองก็มา เฮีย โอ้ เอ็มสองยิงอย่างไกลๆเลยอะ มาดิวะ โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ผมกำลัง โดนลุมอยู่นะทุกคน ผมไปยิงมันด้วยไอ้เหี้ยผมคิดผิดหรือคิดถูกก็ไม่รู้ อ้า โดนแน่กูโดนแน่กูโดนแน่ไอ้เหี้ยกูโดนแน่ ตายหนึ่ง หาเรื่องก่อนหาเรื่อง <laughs> หนูเนียมากทุกคนนะครับตอนนี้คือ ประมาณเวลาน่าจะตีหนึ่งตีสองนะครับ คือผมเข้ามาดูบ้านบ้านยังอยู่แต่ว่ามันยิงกันตรงบ้านก็เลย อาศัยจังหวะนัวไปเลยนะครับผมตอนนี้ไม่น่าจะออกชั้นยิงไม่ได้แล้วล่ะ มันอาจจะบูทหัวเข้ามา ตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง ถือ เอ เค ด้วยดีกว่าไอ้เหี้ยไม่ค่อยมั่นใจเลย เรามันจะบูมบูมผม เออ มาดิสัตว์ ปั่นป่วนมึงอ่ะ นัวครับนัวนัวผมฆ่าไปเยอะมากทุกคนตอนนี้ เอ็ม สอง มันอยู่ไหนไม่รู้นะ มาเลยกูแน่ไอ้เหี้ย เรากูแน่ โต้กับพี่ เฮ้ยมันเลทเลยเหรอ มันเลทแล้วก็ดูไอ้เหี้ย เอาดิวะ ไอ้มันละมึงคราวนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห กรอบเลยบ้านกู นี่เปิดแล้ว โอ้โหแตกเลย มันแค้นมันแค้น เฮ้ย เยอะ เยอะเกิน สู้ไม่ได้โอ้โห โอ้โห มันเยอะเกินไป มันไม่ไหวมาดูไอ้เหี้ยแม่งไม่ได้มาน้อยเลยอ่ะ แม่งโถมบ้องใส่บ้านผม ปืนน่าจะเอาไม่อยู่แล้วล่ะตอนนี้ เออวางลูกสองกูสังหาร ช่วยด้วยเพื่อน เกิดได้ยังวะ โห ยี่สิบวิคนดู และมันก็ถึง ที ซี เราอย่างรวดเร็วนะครับ เหตุผลเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าบ้านผมเนี่ยมันเปราะบางเกินไปนะครับผม กำแพงก็ยังไม่มีนะครับ ป้อมปืนก็มีแค่ สองสาม ป้อมเองนะครับผม เลยทำให้เราเนี่ยโดน raid ถึงห้องบิวได้ไวมากนะครับ แต่ผมก็ไม่ยอมแพ้นะครับ ผมจะสู้สุดใจเลยนะครับ สู้จนกว่าของจะหมดนะครับผม โอ้โห มันเข้ามาถึงได้แล้ว ไม่น่าเข้าเลยอ่ะ <laughs> บ้านแตกหมดเลยทุกคน โอเค เดี๋ยวเรา มันได้ มันได้ห้องแบตเตอรี่เราแล้วนะครับผม สู้ สู้ สู้สุดใจ โอ้เฮ้ยเอ้ย ลืมไปเราเสียบิวว่ะ แม่งเอ้ย ต้องรอเตียงนี้ว่ะ <laughs> เขาเอาเป็นเหตุ แห้งเลย บ้านกูแห้งเลย ตายไปดิสัตว์ เลงเหรอ โอ้ ลองปืนใหม่เฉยเลยวะไอ้เหี้ย ปืนผมเป็นของกูไม่ใช่เหรอวะมันยิงด้วยเหรอวะ โอ้มันน่าจะเคลียร์วะ ขึ้นไปไม่ได้ทุกคนข้างบนเป็นของมันแหละมีบล็อกปืนอยู่ นี่ไง นี่ไงสัตว์ นี่ไง เอาตายหมดไอ้เหี้ยตายหมด เอาปืนไม่ยอมเคลียร์ไอ้เหี้ย ป้อมปืนไม่ยอมเคลียร์ไอ้เหี้ยตายหมดป้อมปืนจะเป็นของกูอยู่ ยอมกดไง นี่ไงสัตว์นี่ไง ไอ้ท้องตึงไอ้ท้องตึง so easy so easy why you let me I'm solo ยิงเหรอวะ เดี๋ยวมันเข้าไปนี้แล้ววะ ของมา Raid กูเหรอ ตบมือให้ที หนึ่ง
Bye bye.
โอเค อ้า วัดไปเลยดีกว่าคนดู รอจังหวะรอจังหวะก่อน แม่งเยอะไอ้เหี้ยโดนกราดแน่กู โอ้โห โอ้โหเอ้ย ยิงไม่โดนแม่งไอ้สัตว์ ไม่ต้องห่วงไอ้เหี้ยกูมีเซเล่นกับมึงเยอะ โอ้ยเหี้ยแม่งอยู่เต็มเลยอ่ะไอ้เหี้ยแม่งอยู่เต็มเลยอ่ะ ขึ้นไม่ได้ว่ะทุกคนผมขึ้นไม่ได้ว่ะ มันอยู่เยอะเกิน เหี้ยชั้นนี้ไม่มีระเบิดที่อะไรเลยเจอละเจอละเจออุปกรณ์เอาไว้ช่วยเหลือละ โอ้ไม่ได้วางไม่ได้นี่ว่ะ ข้างล่างก็ลงไม่ได้มีว่างลูกซองอยู่นะครับผม เก็บสองนะครับเก็บสองอะครับ Wow, nice, nice, nice. Whoa, I'm so many gun. ปากปากดีหน่อยสลับปากดีหน่อย ยังไงมันก็ได้คืนหมดแหละไอ้เหี้ยสู้ไม่ได้ไหววะ ถอนฐานกูดิ กูถึงจะแปะกูถึงจะแตกพ่ายเว้ย อันนี้มันได้บิวเราไปแล้วนะทุกคนนะผมทำอะไรไม่ได้นะครับผม มันได้บิวของเราไปนะฮะ เราก็สู้สุดใจเลยแล้วกัน I don't have a box. I need box, man. ให้แม่งเปลืองของเล่นไอ้เหี้ย อู้ อู้อู้อู้เอาจริงแล้ววะ โอ้โหไอ้เหี้ย ว้าว
Fucking retard.
So easy, man. <laughs> I so happy. I did I did play of you. Thank you, thank you. Online me, thank you.
Ah, ah. Thank you, thank you to your mom for fucking you. Thank you, thank you, your mom fucking you talking. Thank you, thank you.
<laughs> So happy, so happy.
Your, your, your baby is a big hole, man. Why?
โอ้โห แม่งถาโถมลงมาขนาดนี้ สามตัว ลาวทู ที่ไม่มีเสื้อเลยเหรอวะ เสื้อเด็กก่อนก็ได้ แล้วมียิงฮอใส่บ้านกูเลยเหรอเพื่อนใจเย็นสิ ตั้งใจเคคู่ไอ้สัตว์ โอ้ มันโหดร้ายยิ่งนักทุกคน โอ้โห เกือบแล้วมึงไอ้สัตว์ เปิดประตูข้างล่างว่าเมื่อกี้ โอเคนะครับก็ถือว่า ถือว่าเราได้แบบ ความมันกลับมาแล้วกันนะคนดูคือมันสู้ยากอยู่แล้วครับบ้านถ้าบ้านผมมีบิวเชื่อมน่าจะนานกว่านี้แล้วป้อมปืนพร้อมอ่ะ นะครับผมถือว่าผมได้โชว์ความสามารถที่ทุกคนดูแล้วเลยครับได้ประมาณสี่ตัวได้มั้งครับ แต่ผมยิงไปเยอะมากนะมันเติมเรื่อยๆเลยอ่ะ ก็น่าจะไม่ไหวนะครับมันเยอะจัดเลยอ่ะ ไอ้ <laughs> เพื่อนบ้านผมไม่ออกไปช่วยเลยว่าผมไปดักกันบ่อยนะครับไอ้บ้านตรงเนี้ยนะครับ โอเคถือว่าจบ story ของคูณห้านะครับหาเรื่องใส่ตัว เรียกว่าหาเรื่องใส่ตัวตอนเนี้ย คือมันจะบินฮอกลับอยู่แล้วไงแต่อยากมันไง ได้ความมันเว้ย ตรงนี้ก็ขึ้นไม่ได้
Bitch, what you doing, bro?
My home man my home มาดิสัตว์ โอ้โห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  โอเคนะ <laughs> ก็ สมควรแล้วโดนแล้วไปหาเรื่องเขาแล้วผมก็ถือว่าเป็นการทดสอบบ้านเราด้วยนะครับผมถือว่าเรามีมุมเล่นเยอะเหมือนกันนะ ถ้าแบบนี้ถ้าพัฒนาไป ทำเป็นวงนอกอีกนะ มีฟิกดาวในนะผมว่ามันแน่นะครับผม อันนี้แค่ทีโอแบบธรรมดานะครับ โอเค ก็ story เอาชีวิตรอดของคุณห้าของผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ถือว่า story ในครั้งนี้ก็ถือว่าเดือดอยู่นะครับผมถือว่าได้นัวนะ จากเหตุการณ์เริ่มต้นแต่เรามีบ้านอยู่ตรงบ้านหลังหลังเล็กเรานะครับ อยู่ไกลมากนะครับผมจากที่นี่แล้วก็อย่างที่ผมบอกคือเราย้ายมาอยู่ในโซนที่เป็นเมืองน่ะมันได้มันแน่นอนนะครับผม จะเสียเสียเสียดายหน่อยคือถ้าถ้าผมมีแบบบ้านล้อมกำแพงแล้วก็บิวเชื่อมนะ น่าจะสนุกกว่านี้นะฮะ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวมันก็รีเซิร์ฟอยู่ดีนะครับผมของก็หายไป ไว้เจอกันใน อี พี หน้าครับ ขอบคุณทุกท่านรับชมครับ บ๊ายบาย